ราคารถแบบฉ่ำๆต้อนรับคนอยากมีรถเอาส่วนลดไปเลย 40,000 บาท กับ Mitsubishi Attrage 1.2 GLS ปี 2019 คันนี้นะคะ จากราคา 319,000 บาท ให้ส่วนลดไปเลย 40,000 บาท เหลือเพียงแค่ 279,000 บาทเท่านั้น คันนี้ค่างวดบอกเลยไม่เกิน 5,000 แน่นอน สนใจคันนี้เข้ามาดูตัวจริงกันได้ ไปดูรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องมิ้นไมค์คานะคะ แล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ วันนี้นะคะมิ้นมาทั้งที มีอะไรดีๆ มาฝาก วันนี้เอาส่วนลดมาแจกสำหรับคนที่อยากมีรถนะคะ ค่างวดก็ไม่เกิน 5,000 ส่วนลดเอาไปเลย 40,000 บาทค่ะ กับคันนี้เลย Mitsubishi Attrage 1.2 GLS ตัวท็อปปี 2019 สีแดงแบบนี้นะคะ จะเรียกว่าสีแดงก็ได้ จะเรียกว่าสีเปลือกมังคุดก็ได้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะออปชั่นไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ ขับดี ขับง่าย ขับสะดวกสบายประหยัดน้ำมันเล็กกระทัดรัด หาที่จอดก็ง่าย และที่สำคัญ ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการทางธนาคารให้ รับประกันเครื่องและเกียร์ยาวนาน 1 ปีหรือ 10,000 กิโล และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 1 ปี 24 ชั่วโมงด้วย รถทุกคันก่อนส่งมอบให้กับคุณนะคะ เรามีการตรวจเช็ครถให้ก่อนส่งมอบมากกว่า 200 จุดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ดูแลให้อย่างดี รถของคุณพร้อมใช้งานอย่างแน่นอน ถ้าสนใจยังไงอย่าลืมเข้ามาดูกันได้ที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยนะคะ ว่าน้องเขามีออปชันอะไรบ้าง ตามมาเลยทุกคน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ตัวรถของน้องเขาก่อนเลยนะคะ จริงๆอ่ะ Mitsubishi Attrage อ่ะเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งแบรนด์เลยที่ตอนนี้เป็นที่ยอมรับของคนไทยนะคะหนึ่งเลยราคาไม่แพงมากและออปชันเขาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลย บางตัวเนี่ยเริ่มต้นนี่คือมีหน้าจอมาให้แล้วนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนเนาะหลายคนก็คือชอบการเชื่อมต่อบลูทูธอะไรพวกนี้นะคะ คือ Mitsubishi Attrage จะเป็นรถเก๋งที่ตอบโจทย์เรื่องราคาไม่แพงมาก แล้วก็มีออปชันที่ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเกือบครบดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนของสีรถของน้องเขาจะเป็นสีออกแดงม่วงนะคะ หรือเรียกบ้านๆภาษาบ้านๆของเราก็คือสีเปลือกมังคุดนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดระบุในสัญญาระบุในสำเนาเล่มอะระบุในเล่มดีกว่า ก็คือเป็นสีแดงนะคะ เป็นรถสีแดงนะคะ แต่จะเป็นแดงม่วงประมาณนี้ ถือว่าเป็นสีพิเศษนะคะ ถือว่าเป็นสีพิเศษของรุ่นเขาเลยนะคะ เพราะถ้าเกิดเป็นรถมาตรฐานก็จะเป็นสีขาวเทาดำบรอนซ์อะไรอย่างนี้นะคะ สีแดงก็คือแดงแป๊ดไปเลย สีเหลืองก็คือเหลืองไปเลย แต่นี่จะเป็นสีพิเศษหน่อยนะคะ เป็นสีแบบออกเปลือกมังคุดนิดหนึ่งประมาณนี้นะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกก็คาดคิ้วโครเมียมมาอย่างดีเลยเห็นไหมเขาก็จะมีเป็นเหมือนไฟ daylight ตรงนี้ด้วยมาให้นะคะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นกระจังหน้าเป็นสีดำนะ อันนี้คาดสีดำมานะคะ เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนี้เราสามารถรีวิวแล้วเราเคาะเหมือน beauty blogger ได้ไหม <laughs> ไม่ได้ใช่ไหมเราจะเจ็บเองใช่ไหมคะกระจังหน้าเขาจะเป็นกระจังหน้า2ชั้นนะคะ ทุกคนค่ะด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นทรงเรียกได้ว่าเรียบหรู เรียบหรูดูขนาดปานกลางไม่ได้หรูแบบหรูหราอะไรมากมาย แต่ถามว่าเรื่องสมรรถนะการขับหรือการใช้งานต่างๆ Mitsubishi Attrage เขาตอบโจทย์แน่นอนค่ะอ่ะมาต่อกันนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่เปิดประตูเขาก็จะเป็นโครเมียม อันนี้ครอบโครเมียมมาให้นะคะ ครอบโครเมียมมาให้นะ มาต่อกันที่ด้านท้ายบ้างนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะตัวนี้ แล้วก็สามารถเปิดท้ายจาก ตรงนี้ได้ นี่เรากดแล้วเราก็เปิดท้ายได้เลยนะคะ มาต่อกันที่นี่เลย ตอนนี้จะมามีกันสาดมาให้นะคะ ทั้ง4ฝั่งนะคะ กันสาดยังสมบูรณ์แบบอยู่ ถามว่ากันสาดเนี่ยสำคัญกับตัวรถไหมจริงๆ มันก็ไม่ใช่ส่วนสำคัญแต่มันคืออ c เซสซอรี่ที่ตกแต่งเพิ่มขึ้นมานะคะ1เพื่อความสวยงาม2เวลาที่ เราไปจอดรถตากแดดนะคะ เราอาจจะแง้มกระจกลงนิดนึงเพื่อให้อากาศเข้าอะไรเงี้ยมันก็จะป้องกันการมองเห็นได้ว่าเอ๊ะรถคันนี้แล้วรถกระจกลงมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ3ก็คือ เวลาฝนตกนั่นเองเราถึงเรียกว่ากันสาดเวลาฝนตกนะคะ ก็ทำให้ฝนนะไม่ลงกระจกเยอะนะคะ ประมาณนี้ ในส่วนของล้อนะคะล้อของเขาเนี่ย จะเป็นขอบ 15 นะคะ อันนี้จะมีล้อแม็กมาให้เลยนะคะ มีล้อแม็กมาให้ ก็เป็นลายยอดฮิตนะคะ ลายนี้เป็นลายยอดฮิตเนาะ ยางก็ให้อยู่ที่ 90% ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ก็ได้คันนี้ไปก็เหมือนได้รถแต่งระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องมีล้อแม็กมาให้พร้อมกับส่วนลดอีก 40,000 บาท ซึ่งบอกเลยว่า เยอะเป็นประวัติศาสตร์นะคะ ปกติเขาลดกัน 10,000 20,000 นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่นี่ลดให้ 40,000 บาทเลยจากราคา 319,000 บาท เหลือเพียง 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็อันนี้ที่เห็นนี่เสาอากาศนะคะ จริงๆก็คือมันสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ทุกคนมันสามารถเปลี่ยนได้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเหมือนสไตล์ของแต่งนิดนึง แต่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นของเดิมได้เหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูภายในตัวรถกันนะคะ หรือเราจะดูโครงสร้างกันก่อนเราสามารถดูโครงสร้างกันก่อนได้นะคะ ทุกคนอย่างที่บอกว่ารถที่ร้านเรามีการรับประกันโครงสร้างแชสซีต่างๆนะคะ ซึ่งหมายถึงนั่นรวมหมายถึงว่าคุณสามารถมาถอดดูได้เลยเห็นไหม mark อาร์คเดิมหมดนะคะรอยอาร์คเดิมหมดเลยไม่มีแบบทำเพิ่มหรืออะไร อันนี้คือมาจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะ เราดึงให้ดูกันแบบ real ๆ แล้วที่สำคัญดึงเกินด้วย ใส่ยากอีกทีนี้นะคะ ก็สามารถมาดูกันได้นะคะ เรามีเอกสารให้ลูกค้านะคะ ว่ารถที่ร้านเราเนี่ยมีการรับประกันโครงสร้างเนาะรับประกันโครงสร้างแชสซีต่างๆ ว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาไม่เคย เอาง่ายๆคือไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักถึงขั้นชนเครื่องถึงคานถึงอะไรพวกนี้ไม่มีแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าเป็นการแบบขูดฟุตบาทถลอกเล็กน้อยอันเนี้ย เชื่อได้ว่ามีทุกคันอยู่แล้ว เพราะส่วนตัวเซลล์เอง ส่วนตัวมิ้นเองนี่คือขูดบ่อยมากนะคะ แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุหนักๆพลิกคว่ำหรือเป็นรถตัดต่ออะไรเงี้ยที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่ไม่เอามาขายอย่างแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูออปชั่นภายในตัวรถกันบ้าง ตามมาเลยจ้ะ เดี๋ยวลืมไปเลยทุกคนเมื่อกี้นี้เราพูดถึงตัวโครงสร้างใช่ไหมลืมพูดเรื่องนึงเรื่องกุญแจรถค่ะทุกคนอันนี้เขาจะมี option เล็กๆน้อยๆมาให้นะคะ ตัวน้องอ่ะจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ มาพร้อมระบบนี้เลย Immobilizer นะคะ วิธีการใช้งานง่ายมากๆทุกคน สมมติว่ากุญแจคุณอยู่ในกระเป๋า นี่เก็บกุญแจลงกระเป๋าแล้วนะนี่ ง่ายๆแค่ปลายนิ้ว ถ้าเกิดคุณจะเปิดรถใช่ไหมกดเลยค่ะปึ๊บ นี่ กระจกมองข้างก็พับออกเลย เปิดเข้ารถได้เลย หรือถ้าเกิดคุณจะล็อกนะคะ ง่ายๆแค่นี้รถล็อกแล้ว แค่นี้เลย ใช้งานง่ายมากๆนะคะ กุญแจรีโมทพร้อมระบบ Immobilizer แบบนี้นะคะ เพียงแค่คุณเอากุญแจไว้ในกระเป๋าสะพายไว้ในกระเป๋ากางเกง ไม่ต้องมาหยิบกุญแจหาให้วุ่นวายเลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ ไปดูภายในตัวรถของจริงกันนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในรถของ Mitsubishi Attrage แล้วนะคะ ก็คือ จริงๆน้องเป็นรถเก๋งขนาดเล็กนะคะ ทุกคนข้างในเขาจะไม่ได้กว้างมากนะคะ แล้วก็ฟิล์มคันนี้ก็ค่อนข้างจะสว่างมากเหมือนกันนะ อ่ะแต่มาดูออปชันกันดีกว่า ทุกคนจ๋า ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็ไม่แคบจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้กว้างจนเกินไปเนาะก็สามารถวางของวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อะไรได้นู่นนี่นั่นนะคะ ช่องแอร์มี 4 ช่องด้วยกันนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางอีก 2 ช่องนะคะ เครื่องเล่นเล่นวิทยุ CD FM AM เล่นได้นะคะ แล้วก็หน้าจอของเขาเป็นระบบทัชสกรีนด้วยนะคะ ต่อมาแอร์ด้านล่างนะคะ ด้านล่างนี้เขาก็จะเป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะคะ สามารถกด auto ก็จะทำงานตามสภาพอากาศข้างนอกได้เลยนะคะ ถ้าเกิดจะปิดเราก็แค่กดปิดแค่นี้เลยง่าย ๆนะคะ แต่เราก็สามารถเพิ่มแรงลมนะคะ หรือเพิ่มความเย็นของตัวแอร์ได้ มีโหมดเป่าหน้าเป่าเท้าเป่าเท้าอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเหมือนทั่วไปเลยนะคะ อ่ะมาต่อกันด้านล่างมั่งนะก็จะมีที่วางแก้ว มีที่ใส่เหรียญใส่ของให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเป็นช่องที่เอาแปลงเป็นส่วนตัวแปลงไฟอะเนาะ สามารถเสียบชาร์จแบตชาร์จอะไรได้นะคะ หรือจะติดกล้องหน้าก็ได้นะจ๊ะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะมิตซูบิชินะก็จะเข้าเกียร์ง่ายหน่อยนี่แค่นี้เลยง่ายๆ นะคะ เบรกมือต่างๆ แล้วก็จะบอกว่ารุ่นนี้ดีอย่างหนึ่งมีที่พักแขน หรือถ้าเกิดใครไม่ชอบก็เอาขึ้นได้นะ แต่ถ้าเกิดใครขับรถนานๆแล้วเมื่อยก็สามารถเอามาพักแขนแบบนี้ได้ค่ะ ส่วนตัวนะ ชอบรถที่มีที่พักแขนมาก เพราะว่าเป็นคนติดขับรถมือเดียว อันนี้เรื่องจริงนะ หลายคนอาจจะมองว่าอุ๊ยการขับรถมือเดียวเป็นการแนะนำที่ผิดเลยนะคะ แต่บางคนน่ะ บางทีขับรถไกลๆอะมันเมื่อยนะจริงๆ แล้วบางคนก็คือการที่จับพวงมาลัยอย่างงี้สองข้างเนี่ยบางทีไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวก็คือจะประคองไว้นี่แหละ แต่ก็คือชอบเอาข้อศอกอะมาไว้ตรงที่พักแขนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดรถรุ่นไหนที่มีรถพักแขนนี่ก็คือเอ๊ยมีตัวพักแขนก็คือจะชอบเป็นพิเศษนั่นเองเนาะเบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ เย็บด้วยด้ายสีแดงนะคะ เบาะหนังเย็บด้วยด้ายสีแดง ก็คุณภาพเบาะตอนนี้ก็ให้อยู่ที่ 95% เพราะว่าไม่มีความเหี่ยวความย่นเลยนะคะ นอกจากหน้าของเซลล์นะคะ ก็เหี่ยวย่นไปตามกาลเวลาเนาะ ม่านบังแดดนะคะอ่ะโหมีกระจกมาให้เดี๋ยวขอส่องหน้าก่อนวันนี้สวยไหมแก้มฉ่ำมากอะทุกคน นะคะก็สามารถส่องกระจกนะคะแต่งหน้าก่อนไปทำงานอะไรก็ว่ากันไปได้เนาะฝั่งนี้นะคะแต่ฝั่งคนนั่งจะไม่มีกระจกให้นะเพราะว่าอันนี้เอาไว้เหมาะสำหรับ ให้ผู้ขับขี่อย่างเดียวนะคะเพิ่มความสวยนะคะแล้วก็สามารถดึงออกมาพักด้านข้างแบบนี้ได้ด้วยนี่เห็นไหม นะคะกันแดดด้านข้างก็ได้กันแดดด้านหน้าก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองอย่างเลยเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยระบบมัลติฟังก์ชันนะคะพร้อมกับ สามารถกดรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้นะคะแล้วก็ จริงๆจะบอกว่าลืมพูดไปว่าน้องเป็นระบบ push start ด้วยนะคะก็คือใช้งานง่ายๆกุญแจบอกแล้วว่ากุญแจอยู่ในกระเป๋าเนี่ยคุณสามารถเปิดรถล็อกรถสตาร์ทรถได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องหากุญแจจากกระเป๋าเลยนะคะ ต่อไปนะคะตัวนี้จะมีระบบป้องกันการเลื่อนไถลนะคะแล้วก็จะมีระบบป้องกันการ เกิดอุบัติเหตุเอาง่ายๆคือถ้าเกิดคุณเปิดไว้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเปิดระบบนี้ไว้นะคะเวลาที่มันจะเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมหรือว่ามันเป็นเหมือนระยะที่ใกล้จะชนนะมันก็จะเหมือนกับ ออกแรงกระชากนิดนึงให้เรา รู้สึกตัวประมาณนี้นะคะแล้วก็ระบบกระจกมองข้างนะคะเป็นพับแล้วก็ปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะอันนี้เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยมีระบบ central lock อะไรทุกอย่างครบหมดเลยนะคะคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 88,304 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะวิ่งไม่เยอะนะวิ่งไม่เยอะเลยนะคะ ลิ้นชักใส่ของนะคะก็ค่อนข้างกว้างระดับหนึ่งเลยนะคะใส่เอกสารใส่สำเนาเล่มรถใส่ book service ใส่อะไรต่างๆได้นะจ๊ะประมาณนี้นะคะ ไฟอ่านหนังสือก็จะมีตรงด้านหน้าอย่างเดียวนะคะด้านหน้าอย่างเดียวนี้เลยอ่ะในส่วนของด้านหน้านะคะจากที่ลองนั่งดูสำหรับคนที่ มีความสูงนิดนึงนะคะก็อาจจะ ถ้าเกิดคนไม่มีความสูงนะคะก็อาจจะแบบ เรียกได้ว่าไงอ่ะ ก็ขับได้นะอันนี้ก็ถือว่าขับได้นะเพราะว่ารถก็ไม่ได้ แคบจนเกินไปนะคะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรา อยู่ด้านหน้ากันแล้วเดี๋ยวเราลองไปนั่งด้านหลังกันดูบ้างนะคะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นยังไงข้างหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันทุกคนเราเป็นผู้โดยสารแล้วนะคะเดี๋ยวลองไปนั่งข้างหลังกันบ้างคือส่วนตัวที่บอกว่า Mitsubishi Attrage น่าใช้เพราะอะไรเพราะส่วนตัวที่บ้านน่ะ ใช้อยู่1คันนะคะเป็นรถของน้องชายใช้อยู่นะคือเวลาเราจะไปเที่ยวกันน่ะก็คือไม่เอารถตัวเองด้วยนะเพราะอะไรรถตัวเองกินน้ำมันไง วีออสมันจะกินน้ำมันมากกว่าซึ่งถ้าเกิดเอา Mitsubishi Attrage ไปอ่ะประหยัดค่าน้ำมันจริงๆอันนี้บอกเลยว่าประหยัดค่าน้ำมันจริงๆไปเที่ยวจันทบุรีหรือจะไปไหนกันก็แล้วแต่ก็คือจะเอารถน้องไปแล้วก็นั่งกันเนี่ยไม่ได้ว่านั่งกันแบบแค่คนสองคนนะ น้องชายน้องสาว แล้วก็เราแล้วก็สามีแล้วก็ลูกคือไปกัน5คนเนี่ย ไปทั่วที่ทั่วแดนเลยนะคะและแต่ละคนไม่ใช่ตัวเล็กๆด้วยตัวประมาณมิ้นทั้งนั้นเลยนะคะก็ถือได้ว่าไม่ใช่ว่ารถเล็กขนาดแบบนั่งกันหลายๆคนไม่ได้คนตัวใหญ่นั่งไม่ได้ไม่ใช่นะคะนั่งได้พิสูจน์มาแล้วใช้งานได้ปกตินะคะขับขี่ได้ปกติไม่มีติดไม่มีอะไรเลยนอกจากว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณออก Attrage ไปแต่ไปเปลี่ยนใส่แม็กขอบ17อะไรอย่างเงี้ยเวลานั่งมันก็อาจจะมีแบบติดซุ้มล้อบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดใส่เป็นล้อปกติล้อขอบ15 10อะไรประมาณเนี้ย15ของเขาอ่ะ ก็คือจะวิ่งได้ปกติโดยที่ ประหยัดน้ำมันด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วก็ขับนุ่มด้วยเรื่องของเรื่องนะคะชอบ Attrage ตรงนี้แหละอ่ะเดี๋ยวเราไปเป็น ผู้โดยสารกันบ้างอันนี้เราเป็นผู้ขับขี่แล้วเดี๋ยวเราไปลองนั่งดูว่าเป็นผู้โดยสารจะสะดวกสบายขนาดไหนไปกันเลยค่ะ ในส่วนของการนั่งข้างหลังนะคะอย่างที่มิ้นบอกว่าส่วนตัวมิ้นอะคือที่บ้านมีใช้ Attrage อยู่แล้ว1คันนะคะเวลาที่เราจะไปไหนมาไหนเราก็จะใช้ Attrage รถน้องเพราะมันประหยัดน้ำมันอย่างที่บอกเนาะเวลานั่งมันก็นั่งสะดวกสบายอยู่แล้วมันก็ไม่ได้เมื่อยหรืออะไรเลยนะคะก็คือช่วง leg zone ช่วงอะไรต่างๆก็คือนั่งได้สะดวกสบายและที่สำคัญนะตรงกลางมันสามารถเนี่ยมันจะมีที่ดึงลงมาใช่ไหมแล้วก็เอาแก้วน้ำวางก็ได้อะไรก็ได้นะคะหรือถ้าเกิดใครแบบมีลูกน้อยนะคะแล้วแบบเขาไม่อยากนั่งพิงใช่ไหมก็เอาลงมาให้เขาเป็นเบาะนั่งก็ได้นะอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันเขาจะได้นอนได้อะไรได้นะคะก็เรื่องความปลอดภัยก็มี safety belt มีอะไรให้ปกติเลยมีที่ล็อก car seat ให้มีอะไรให้นะคะปกติแล้วก็นี่ด้านหลังเขาจะมีที่แขวนของนะคะเหมือนแบบเวลาเราเอาอะไรมากินใช่ไหมก็ใส่ถุงใส่อะไรเอาก็แขวนไว้เลยนะคะที่ใส่เอกสารก็มีให้2ช่องด้วยกันนะคะประมาณนี้ในส่วนของด้านหลังนะประมาณนี้เลยนะเรื่องความปลอดภัยต่างๆก็คือเป็นระบบปกติเลยมี safety belt มีอะไรครบเลยนะคะลำโพงนะคะเขาก็จะมีมาให้ทั้ง4บาน4บานประตูนะคะ4จุดด้วยกันนะก็เอาง่ายๆถ้าเกิดเปิดเพลงฟังก็ด้านหลังก็ได้ฟังด้วยนะคะระบบ surround ทันทีเลยนะจ๊ะ ก็ใครที่ชอบ Mitsubishi Attrage นะคะก็ลองเปิดใจสักครั้งหนึ่งนะคะ ในราคาที่แบบเราลดให้แบบ ฉ่ำๆลดฉ่ำๆต้อนรับคนอยากมีรถนะคะราคาไม่แพงเลยราคาเนี่ยเราตั้งไว้ที่ 319,000 บาทวันนี้เรามาจัดโปรลดราคาให้แบบฉ่ำๆสำหรับคนอยากมีรถเลยนะคะเอาส่วนลดไปเลย 40,000 บาทค่ะทุกคนค่ะเหลือเพียงแค่ 279,000 บาทเท่านั้นบอกเลยถ้าเกิดคุณเครดิตดีเอกสารชัดเจนนะคะอายุงานเกิน1ปีขึ้นไปไม่ติดเครดิตไม่เสียเครดิตคุณได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะรุ่นนี้เพราะว่าน้องเป็นปี 2019 ยังขอดอกเบี้ยพิเศษได้อยู่ซึ่งค่างวดนะคะบอกเลยว่าไม่เกิน 5,000 อย่างแน่นอนซื้อรถ1คันผ่อนไม่เกิน 5,000 คุณขา ซื้อรถยนต์นะคะ ดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ดีกว่ายังไงคะหนึ่งเลยกันแดดกันฝนได้ พาเราไปที่ไกลๆได้นะคะ จะเรื่องความปลอดภัยอยู่ที่คนขับค่ะ อยู่ที่ว่าใครนั่งหลังพวงมาลัยแค่นั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถยนต์มือสองที่คุณภาพดี มีการันตีทุกอย่าง ไม่ต้องกลัวว่ารถโอนกรรมสิทธิ์ไม่ได้ ไม่เคยผ่านการไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน มาที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะ เอาโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไป ส่วนลด 40,000 บาท ย้ำเลยว่าส่วนลด 40,000 บาท และออกรถนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูตัวจริงน้องได้เลยที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะ หรือว่าอยากจะทักมาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Instagram Line TikTok หรือว่าทาง YouTube นะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะโทรสอบถามก่อนก็ได้ว่า ร้านอยู่ที่ไหน รถคันนี้ยังอยู่ไหมนะคะ ที่เบอร์ 0868998968 นะคะ สามารถสอบถามกันได้ตลอดเลยจ้า โอเค เดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่ารุ่นนี้ห้องเครื่องเขาเป็นยังไง ไปกันเลยจ้า มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์3สูบนะคะ 1,200 ซีซีนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ารถ 1,200 อีโคคาร์เนาะให้ความประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ อันนี้โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ อันนี้อัตราการเร่งปกตินะคะทุกคน ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ดูได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดแต้ม QC จากโรงงานนี่คือยังเป็นจุดเดิมหมดเลยนะคะ ปั๊ม ABS ยังสมบูรณ์แบบนะคะพลาสติกขอบพลาสติกต่างๆ คานเหล็กนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ แผ่นกันความร้อนนี่ยังอยู่ครบสมบูรณ์เลยสติกเกอร์มอกยังคงอยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกอย่างเราตรวจเช็คให้คุณอย่างแน่นอนนะคะ ซื้อรถที่นี่ ปลอดภัยหายห่วงแน่ๆนะคะ แล้วก็เรามีรับประกันเครื่องและเกียร์ให้นะคะ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลไปเลยนะคะ เราก็จะมีการตรวจเช็ครถให้ก่อนส่งมอบด้วยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่าของเหลวที่มันเสื่อมสภาพเราก็เปลี่ยนให้แบตเตอรี่ เราก็เช็คให้ถ้าเกิดไม่ได้คุณภาพเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย บอกแล้วว่าซื้อรถที่นี่นะคะ พร้อมใช้งานอย่างแน่นอนอ่ะในสำหรับห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนใครอยากจะดูตัวจริงน้องก็สามารถเข้ามาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะ สำหรับห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันต่อท้ายคลิปเลยค่ะ ไปกันเลย นี่ไงคะบอกแล้วว่าวันนี้มาทั้งทีต้องให้ของดีๆกับลูกค้านะคะ ส่วนลดแบบฉ่ำๆต้อนรับคนอยากมีรถ ส่วนลด 40,000 บาทบอกเลยว่า เยอะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะ แล้วค่างวดนะคะคุณไม่ถึง 5,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีเอกสารชัดเจนฟรีดาวน์ได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใครอยากจะมีรถยนต์มือสองนะคะ นึกถึงไมค์คาร์แกลเลอรี่เพราะว่าไมค์คาร์แกลเลอรี่ขายแต่รถดีๆ เท่านั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเจอรถที่ขับไปซ่อมไป เพราะเรามีการันตี ตัวโครงสร้างนะคะ รับประกันเลยว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้นะคะ ก็เรียนเชิญเข้ามาได้เลยที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรา เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ไม่มีวันหยุดไม่มีวันปิดนะคะ และถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบก็กดถูกใจ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอคนละ1แชร์ ขอคนละ1ไลค์เท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะไปติดตามพวกเราได้นะคะ จากช่องทางอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Line OA นะคะ TikTok หรือถ้าเกิดใครแบบอยากจะ real time เลยนะคะ ก็โทรได้เลยค่ะ 0868998968 ค่ะ วันนี้นะคะ น้องมิ้นนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะคะ อยากได้รถยนต์มือสองนึกถึงไมค์คาร์แกลเลอรี่ เพราะที่นี่ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลย แม้แต่บาทเดียว วันนี้นะคะ น้องมิ้นแล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง
ไม่ค่ะเราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา